สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มา วัดป่าเป้านะคะเราถ่ายทำนะคะ เป็นวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่นะคะจะมี ภายในข้างในนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมต่างๆ ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
โอ้ยเอานี่จะไปไงลูก
ช่วง ที่งดเหล้าเข้าพรรษาจะมีโครงการ นุ่งห่มขาวเท่าหนุ่มนะคะ ตรงนี้ค่ะ เชิญถ่ายเลยค่ะ ก็บอกไปถ่ายวัดก็จะจบก่อน
อาจารย์สุวรรณ นักศึกษาจะมาสัมภาษณ์หน่อยทำไงดีหลวงพ่อพระหลวงพ่อบอก นิมนต์เขามาได้หรอ ฮะ เอาท่านมหาอยู่บอก เอานิมนต์ท่านมหามากำ นักศึกษามาจากอะไรเชียงใหม่หรอ คณะไหน แต่ก่อนก็อยู่มชนะ โอ้ยเมื่อเกษียณมา35แล้วปีละ มันเกิดใกล้ๆ35เกินนะ
นี่เหรอสาธารณนี่เปิดนี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ จะได้ท่านมหาจะมาอยู่ไหว้พระจากคนใด
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาถ่าย วัฒนธรรมนะคะของชาวพม่านะคะ แล้วก็จะมีของพวกไทยใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้ ก็มีพิธีกรรมต่างๆนะคะ ที่เรามาพบเจอ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่แปลกตาไปจากที่เราเคยเห็นนะคะ ส่วนข้างในนะคะก็จะเป็นวัฒนธรรม ศิลปะนะคะ ที่เราไม่ค่อยพบเห็นกันในปัจจุบันนะคะ ส่วนมากในวัดไทยก็จะไม่ค่อยมีนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนมาก ของไทยก็จะเป็นลายพระพุทธเจ้าเป็นส่วนมากนะคะ แถวนี้ก็จะมี บุคคลที่เขามาทำกิจกรรมในเนื่องในวันเข้าพรรษานะคะ จะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็จะมี พิธีกรรมต่างๆ แล้วก็จะมีห้องพักผ่อนนะคะ สถานที่นี้เราเข้าไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เขา ไว้สำหรับพักผ่อนของ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ
ถวายข้าวก่อน
โดยรวมแล้วศิลปะของ เป้าเนี่ยก็จะแบบในส่วนของศิลปะไทยใหญ่ผสมพม่า แล้วก็มีมอญ มี หลากหลายในความ ผสมกับ พื้นเมืองตัวเองเพราะว่ามีความรูปแบบได้หลากหลาย คณะสถาน
เดี๋ยวมาเป็นยังค่ะ จะได้อาศัย พอดีว่าน้องขอจะไปทำ โครงงานด้วย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารซันนี่นะคะ เป็นอาหาร ไทยใหญ่แล้วก็พม่านะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้าง เงียบเหงานิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่มันจะอยู่ในซอยเกินไปนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปชิมดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาเซ็งกำก่อนเลย
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำของเราที่ทางร้านแนะนำให้เรานะคะ
มีนะคะนันจี้โต๊กนะคะ แล้วก็ ข้าวส้มนะคะ ที่เป็นอาหารของพม่านะคะ ก็จะมีเมนูดังนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ สามารถมาหาทานได้นะคะ อยู่ที่ ตลาดรวมโชคนะคะ ยำเมี่ยง
เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวอย่างเมนูนะคะ ที่เรา ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เคยเห็นกันนะคะ
ยำเมี่ยงเขาเรียกว่ายำเมี่ยงนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาของนันจี้โต๊ะที่เมื่อกี้เราแนะนำไปนะคะแล้วก็ข้าวส้มค่ะ
นี่ค่ะเมนูแนะนำมี
ต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ
Story ไม่ใช่ story sent to the university คืออะไร
ค่ะเมนูนี้นะคะคือป่งแยจีหมูนะคะเป็นอาหารพม่านะคะ อาหารคล้ายๆกับแกงฮังเลของเราเลยนะคะเนี่ย
ส่วนเมนูนี้นะคะจะเป็นแกงปลาค่ะ นี่นะคะ ซูมมาใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นปลาจะใหญ่มากเลยค่ะ
น่ากินมากหอมด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะ ต่อไปอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็น หมูก้อนนะคะ
หรือเนื้อลุงนะคะให้ดูด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆนะคะแกงเครื่องเทศนะคะ
ต่อไปอีกเมนูหนึ่งนะคะจะเป็น
ยำยอดมะขามอ่อนนะคะ ก็จะมียอดมะขามอ่อนมะเขือเทศหอมแดงเครื่องปรุงรสอะไรพวกนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะให้ คุณกิติชัยชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างชิมเลยค่ะ อร่อยไหมคะ เราก็ได้มาชิมอาหารที่เราได้สั่งไปแล้วนะคะ เอาเริ่มจากหมูก้อนหรือเนื้อลุงก่อนนะคะ เชิญเพื่อน สุธิพรค่ะชิมค่ะ อร่อยนะร้อนนะร้อนนะ และนี่คือยำยอดมะขามอ่อนนะคะ ชิมค่ะ นี่ค่ะปลาแกงปลานะคะ ลองชิมดูนะคะ อร่อยไหมคะสุธิพร เป็นไงบ้างคะรสชาติบ้านเราไหมคะ
เหมือนอันนั้นอะ
ต่อไปเรามาดูหน้าตาของ คนที่กำลังชิมอาหารนะครับ
อร่อยไหมคะ เขาเป็นอะไร
ดูหน้าตาทุกคนอร่อยกันมากเลยนะคะ
นี่นะคะเราจะมาชิม เนื้อก้อนนะคะนี่ค่ะ
หมูก้อน
หมูก้อนหรือเนื้อลุงนะคะจะลองชิมนะคะ
เนื้อลุง รสชาติเป็นไงบ้างคะ มันคล้ายๆ อร่อย
อันนี้นะคะ รสชาติก็คล้ายๆกับน้ำพริกอ่องนะคะอาหารเหนือบ้านเรานี่เองค่ะแต่หมูจะเป็นก้อนนะคะแล้วก็จะมี
น้ำซุปค่ะ
เครื่องเทศแล้วก็จะมีมะเขือเทศเหมือนน้ำพริกอ่องอะค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ
โรยหน้าด้วยผักชีค่ะ อันนี้เหมือนลุง